สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างแรกมาพามาเบิ่งสระน้ำคือเก่าครับผม <laughs> บ่อเลี้ยงปลาครับ สวนพฤกษศาสตร์ที่ทำงานนะครับผม โซนทางนั้นจะเป็นหน่อไม้ครับเดี๋ยวลุงแม็กจะพาไปเบิ่งหน่อไม้อัปเดตหน่อไม้เนาะ มีอยู่สองมีอยู่สองกอ สองกอใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้องอัปเดตหน่อไม้ว่ามีหลายซ้ำใดเนาะ มีคนเอาไปหลายบ่หรือจงไว้ฐานลุงแม็กวะเนาะไปเบิ่งน้ำกันครับผม ลุงแม็กพามาเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้อง มารอเบิ่งรอชมเด้อว่าสิได้มีบ่หน่อไม้เนาะสิรอดหูรอดตาคนบ่หรือว่า เพิ่นเอาไปเบิดแล้วก็บ่รู้จัก เป็นป่าหน่อไม้ที่ทำงานครับสาธารณะครับตรงผู้ใดก็เอาได้ ว่าแต่อยาก เบิ่งกอนี่ครับ <laughs> อ๋อบ่มีซ้ำ มีอยู่หนอหนึ่งขึ้นเหี่ยวแล้วครับโอ้พุ่น ขึ้นเหี่ยวหลายหลายหนออยู่ครับพี่น้อง ขึ้นเหี่ยวเขาเรียกว่ามันขึ้นล่ำแล้วเนาะ ขึ้นล่ำแล้วก็บ่เอาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าท่านเพิ่นอีกแล้วครับว่าท่านเพิ่นอีกแล้วห้อยเพิ่นซับเอาหลายอยู่พี่ นี่ ซับเอาใหม่ๆอยู่เด้ครับผม มาบ่ท่านเพิ่นอีกแล้วเหลืออยู่นอหนึ่งอยู่ เหลืออยู่นอหนึ่งอยู่ครับผม <laughs> นอนี่ก็สิท่านเพิ่นอีกบ่น้อยมาเอามื้ออื่นนี่ มายามใดก็บ่ท่านเพิ่นจักเที่ยครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นซับเอาอีกแล้วนี่ครับหนึ่ง สองโอ้ยเนาะบ่จงไว้ถ่าเลย บ่ได้บ่ได้บ่ได้อีกแล้วครับบ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกกอนึงอยู่นี่ครับผม ว่าสิมีบ่เนาะกอนี้นะ เป็น หน่อไม้อยู่ที่ทำงาน ผู้ใดอยากผู้ใด อยากกินอยากแกงก็มาเอาไป คือสิมาเอาทุกมื้อเลยเนาะไงก็บ่ทันคน ไงบ่ทันพออยู่นอหนึ่งมันหันเอาได้อยู่แต่ว่า ไปปอกแล้วมันก็บ่ได้หลายมันได้หน่อยๆนึง มาเบิ่งอีกครับเสียเฮาพอไว้มื้อนั้นเนาะ อ้าว เอ้ยมาเอาไปอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะนอนนั่นขึ้นเหี่ยวปุ่นทางนั้นได้อยู่ครับ สามสี่นออยู่ทางนั้นได้อยู่เดี๋ยวมาเอามาเอาครับผม นอนนี่กับตะมุที่มินะครับให้มันใหญ่อีกสักสองอาทิตย์เนาะ ได้กินครับ นอนนี่ก็กำลัง สวยคือกันครับแต่เอาบ่ได้ดอกยังหน่อยอยู่ นอนนี่ก็สวยงามครับผม เนาะสูงยาวอัดลาดเถอะเนาะพูดละ สูงยาวอัดลาดเลยครับนอนนี่ขุนนอทางในโอ้หลายอยู่ครับมื้อนี้ ก็ถือว่าได้อยู่ได้พอได้อยู่ นอพูดละสองนอนี่นะ ยาวๆครับเดี๋ยวเรามาตัดเอาครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งโซนทางนี้ครับ จำได้บ่เนาะลุงแม็กพามาเบิ่งดูๆไหมครับผม <laughs> อ่าไปนอนน้อยๆนะครับนอนน้อยๆ <laughs> นอนนี่ก็ให้มันใหญ่จักหน่อยยังเอาเนาะ ใหญ่จักหน่อยยังเอามาเอาครับ ลุงแม็กพามาเบิ่งโซนอีกโซนอีกทางนี้ครับ เออ อันนี้คือเงาอัดลาด ตัววนเงาอัดลาดพี่น้องใหญ่อัดลาดแท้ <laughs> ชูบเบออ่าสวยงามสวยงามครับผม เกิด ทางนี้ก็กำลังเกิดครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังเกิดตะปุติปินะครับ เพิ่นก็มาเอาแล้วก็จงไว้อยู่นี่ครับให้มันให้มันเกิดนะครับผม ก็ถือว่าพอมีอยู่ครับมื้อนี้บ่ได้ เพิ่นบ่ได้เอาไปเบิด นะครับ ถือว่าพอมีพอให้เฮาได้ ได้เล่มได้เก็บเอาอยู่ นอสองนอก็พอแล้วหน่อไม้เนาะ ไปแกงออมคาบเดียวก็อิ่มกินบ่เบิดเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอจบบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้กันเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงแม็กด้วยเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำสำหรับผู้ที่มาเบิ่งคลิปใหม่เนาะ นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ